สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับรถมอเตอร์โฮมหรือรถบ้านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราจะติดตั้งเป็นโซลาร์เซลล์จำนวน 2 แผงเป็นตัว 450 วัตต์ 2 แผงนะครับเป็นไฟที่ได้ลงมานะครับก็คือไฟที่ได้ลงมาก็คือเป็นไม่เกิน100 โวลต์นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ 410 วัตต์ 2 แผง อุปกรณ์ที่ใช้เราก็จะมี อินเวอร์เตอร์นะครับค่าไอเป็น 24 โวลต์นะครับก็แบตเตอรี่เป็นประมาณสัก 280 แอมป์นะครับ 24 โวลต์นะครับ ก็ขั้นตอนจะทำกรอบเพื่อจะยึดแผ่นเนี่ยแผ่นนี้มีขนาด 1 เมตร กว้าง 1 เมตร ยาวประมาณเมตร70 2 แผง เราติดตั้งบนหลังคา การยึดของผมนี่ครับผมจะยึดจาก ไม่ยึดจากข้างบนลงข้างล่างจะยึดจากเอาเหล็กฉากนะครับ ยึดจากด้านข้างเพราะว่าเรากลัวน้ำรั่ว ทำเป็นขายึดทั้งหมด ด้านละ 3 ตัวยึดขามี 3 ตัวยึด 2 ข้างก็เป็น 6 ตัวแล้วก็ด้านหลังอีก 1 ตัว ก็ตอนนี้เรายึดจากด้านข้างเพราะเราจะไม่เจาะจากข้างล่าง ก็ จากรูปตัวอย่างเอาเหล็กฉากขนาด2คูณ2นะตัดแล้วก็ยึดจากด้านข้าง แล้วก็ยึดจากด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าแล้วค่อยมายึดตรงกลางนะเพื่อหาระดับว่า ระดับได้กันหรือเปล่า ก็ดูไปเรื่อยๆว่าจะยึดยังไง แล้วก็การเดินระบบ ข้างในเนี่ยผมเดินระบบไฟไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อินเวอร์เตอร์นี่เป็นแบบ on off grid ของยี่ห้อ InfoSet อ่ะพอยึดเสร็จแล้วเอาเริ่มเอาโครงเหล็กขึ้นไปข้างบนทำไมผมไม่ยึดจากแผ่นโดยตรง เพราะว่าผมกลัวว่าแผ่นมันจะหลุดก็เลยทำโครงเนี่ยเอาใช้เหล็กฉากรูนะเป็นโครงเพื่อจะยึด เผื่อวันไหนว่าน็อตมันหลวมมันก็จะไปทั้งโครงเหล็กเลย มันก็ได้ช่วยกันยึดทั้งโครงเหล็กทั้งแผ่น แล้วก็สามารถเช็คระดับได้ง่ายๆเพราะว่าคนส่วนมากนะเขาจะยึดที่แผ่นเลยแต่ผมว่ามันถึงกลัวมันขยับผมก็เลยใช้ตัวเนี้ยจะได้ชัวร์ว่า ถ้ามันเช็คหรือว่าอะไรเนี่ย มันร่วงหรือมันหลุดมันก็อยู่ในกรอบขอบเหล็กที่เราทำอันนี้คือแผ่นนะ450 วัตต์2แผงโวลต์ที่ได้ก็คือประมาณ 45 โวลต์นะแผงก็ได้ประมาณไฟเนี่ยไอ้ค่าไฟสูงสุดได้ไม่เกิน 100 โวลต์นะอินเวอร์เตอร์ที่เราได้เนี่ยครับ มันทำงานที่ 90 โวลต์แต่ไม่เกิน 450 โวลต์แล้วก็ทำงานที่แรงดันดีที่สุดก็คือ 200 แต่ไม่เป็นไรครับ เราเพื่อเอามาแค่เก็บแบตเตอรี่ก็อินเวอร์เตอร์ที่บ้านมันเหลือ เพราะว่าที่บ้านใช้แบบ 48 โวลต์แล้วก็ตัว 24 โวลต์มันเหลือเนี่ยก็เลยเอามาติดเพราะว่า กะว่าจะใช้ระบบแอร์ก็ดูไว้ 2 ตัวนะครับ คือระบบแอร์ตัวแรกเนี่ยเป็นแอร์ 24 โวลต์หรือเปล่า หรือว่าแต่เป็นแอร์ 220 ใช้อินเวอร์เตอร์เผื่อไปเลยนะก็รูปนี้นะอินเวอร์เตอร์ InfoSet 4.2 กิโลวัตต์ตัวใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก เพราะว่ารับประกันของ InfoSet นั้นรับประกัน5ปีนี่คือการเดินระบบโซลาร์ต่อสายไฟมาแล้วก็ต่อเข้าระบบ ระบบไฟนี่ผมเดินไปหมดเรียบร้อยแล้วก็คอยจำนะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างใครที่จะทำรถบ้านนะครับ แล้วก็ทำเองนะครับ ก็ไม่ยากแผงวงจรมีแค่ขั้วบวกขั้วลบ สองสายแค่นั้นนี่ครับดูไปดูมาก็ไม่ได้ยากทำได้เพราะว่าผมทำมา2-3รอบแล้วยังไม่พลาดนะครับว่ามันทำได้ก็นี่คือระบบไฟที่ผมมีสำหรับแบตตัวใหญ่นี่คือแบต280 แอมป์ 4 โวลต์นะครับตัวนี้หนักประมาณเกือบ40 50 40 โลนี่แหละประมาณนี้นะครับตัวนี้เอามาต่อแล้วก็เดินสายไฟเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคอยไปติดว่าเราจะเอาติดแอร์แบบไหนกันนะครับก็ว่าเราจะเลือกแอร์ 24 โวลต์หรือแอร์ 220 โวลต์เป็นอินเวอร์เตอร์ในการติดตั้งแล้ว ตัวนี้นะเอามารวมกัน แล้วก็จะต่อสายไฟรวม เพราะเราได้เดินสายไฟไว้หมดแล้วก็นี่นะ เราก็จะทำแบบคร่าวๆ คนที่อยากทำเป็นตัวอย่างก็ดูได้เป็นตัวอย่าง การติดตั้งระบบไฟอินเวอร์เตอร์ ก็ทุกคนก็สามารถทำได้ เราก็เป็นทำเป็นคร่าวๆ ทำแบบไหนออกมาดูดีที่สุด แล้วก็ทำแบบไหนที่ปลอดภัยที่สุด ตรงนี้ก็ขอจบการรีวิวสำหรับการติดตั้งระบบไฟฟ้าในรถบ้านไว้ก่อน แล้วก็คอยติดตามกันต่อไปก่อนหน้านี้ หรือว่าเราจะติดแอร์แบบไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ดูคลิปหน้าต่อไปนะครับว่าเราจะทำอะไร